สวัสดีค่ะ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในช่อง Shanks Story นะคะ เรื่องราวในวันนี้เนี่ยเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับสัตว์โลกน่ารักค่ะ แต่ว่ามันจะน่ารักอย่างที่คิดไหมเนี่ย เดี๋ยวเพื่อนๆก็ไปดูในคลิปกันเอานะคะ แต่ก่อนที่จะไปเข้าคลิปเนี่ย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปกันด้วยนะ ถ้าพูดถึงสัตว์แล้วเนี่ย บางคนอาจจะนึกถึงสัตว์เลี้ยงที่น่ารัก หรือบางคนอาจจะนึกถึงสัตว์ที่มันหน้าตาแอดแบลแอดแบลมองผิวเผินแล้วเนี่ย มันก็ดู cute ดีนะคะ แต่ว่ามันไม่ค่อยเข้ากับคอนเซปต์คลิปในวันนี้สักเท่าไหร่ เพราะว่าคลิปในวันนี้ของเราเนี่ยเป็นคลิปที่เกี่ยวกับสัตว์ที่จู่โจมมนุษย์ หรือว่าทำการสังหารมนุษย์ค่ะ ต้องบอกไว้ก่อนนะคะว่าอัตรานี้เนี่ยเขานับจากจำนวนครั้งที่เกิดการจู่โจมมนุษย์จนถึงแก่ความตายขึ้นนะ พูดง่ายๆก็คือมันเป็นกรณีเฉพาะเท่านั้น กรณีอื่นๆ อย่างเช่นพวกสงครามเนี่ยเขาไม่นับนะคะ และนี่คือ 10 ลำดับสัตว์ที่ทำให้มนุษย์ตายมากที่สุดในโลก ลำดับที่ 10 ได้แก่สิงโตค่ะ สิงโตเนี่ยเป็นเจ้าป่าเนอะแล้วก็เป็นสัตว์ที่ทรงพลังมากๆ เป็นสัตว์ที่อยู่ในตระกูลแมวขนาดใหญ่ค่ะ ไอเหมียวที่บ้านเราเนี่ยไม่นับว่าเป็นตระกูลแมวขนาดใหญ่นะ แต่นับว่าเป็นหนึ่งในตระกูลแมวเหมือนกัน สิงโตเนี่ยมีลำดับใหญ่หรือว่ามีขนาดใหญ่รองมาจากเสือโคร่งไซบีเรียค่ะ น้ำหนักตัวเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณ 250 กิโลกรัม ตัวเมียเนี่ยจะมีขนาดเล็กกว่า แล้วก็มักจะทำหน้าที่ในการล่าเหยื่อ ซึ่งเจ้าสิงโตเนี่ยแหละค่ะทำการจู่โจมหรือว่าทำการสังหารมนุษย์มาแล้วประมาณ 200 คนต่อปีค่ะ ลำดับถัดมาลำดับที่ 9 ได้แก่ฮิปโปค่ะ ฟังไม่ผิดหรอกเจ้าฮิปโปที่เราดูว่ามันน่ารักในสวนสัตว์เนี่ยแหละ จริงๆแล้วมันไม่ได้น่ารักอย่างที่เราคิดนะคะ เพราะว่าฮิปโปเนี่ยมันเป็นหนึ่งในสัตว์ที่ก้าวร้าวและก็ดุร้ายมากที่สุดในโลกนะ ฮิปโปที่เราเห็นว่ามันอ้วนๆตุ๊ตะเนี่ยจริงๆแล้วมันว่องไวนะ มันสามารถวิ่งบนบกได้เร็วถึง 60 กิโลเมตรต่อชั่วโมง และแน่นอนว่ามันได้ทำการสังหารมนุษย์มาแล้วเหมือนกันนะคะ สถิติเฉลี่ยต่อปีที่ฮิปโปทำร้ายมนุษย์จนถึงแก่ความตายเนี่ยเฉลี่ยแล้วอยู่ประมาณ 500 คนต่อปีค่ะ ต่อไปค่ะ ลำดับที่ 8 ได้แก่ช้างค่ะ ช้างเนี่ยเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดใหญ่ที่ทรงพลังมากที่สุดในโลกชนิดหนึ่งเลย แต่ถึงแม้ว่ามันจะเป็นสัตว์กินพืช แต่ถ้าเกิดว่ามันโมโหขึ้นมา หรือภาษาชาวบ้านที่เราเรียกว่ามันตกมันเนี่ยแหละค่ะ มันสามารถทำลายรถได้ทั้งคันอย่างง่ายดายเลยนะ ส่วนคนเนี่ยไม่ต้องไปนึกถึงหรอกค่ะว่ามันจะง่ายดายขนาดไหน ขนาดรถที่เป็นเหล็กเนี่ยมันยังปู้ยี่ปู้ยำมาซะเละแล้วเลย แน่นอนว่าคนเนี่ยก็ไม่น่าจะเหลือหรอกเนาะ และถึงแม้ว่าเจ้าช้างเนี่ยมันจะดูตัวใหญ่แล้วก็น่ารักเนี่ยดูเชื่องช้า แต่เอาเข้าจริงๆแล้วเวลาที่มันวิ่งเนี่ยมันก็รวดเร็วเหมือนกันนะคะ ไม่ได้วิ่งช้านะ ช้างวิ่งเร็วนะคะเพื่อนๆ อีกอย่างหนึ่งคือสถิติที่เขามีประเมินออกมาเนี่ยนะคะที่ช้างทำการจู่โจมหรือว่าทำการสังหารมนุษย์เนี่ยเกิดขึ้นมาแล้วบนโลกใบนี้แล้วก็สูงถึง 600 คนต่อปีเลย เยอะกว่าฮิปโปมา 100 คนนะคะ ลำดับถัดมาค่ะ ลำดับที่ 7 ลำดับที่ 7 เนี่ยน่าจะอยู่ในใจของใครหลายๆคนเนาะ แต่ว่าน่าเสียดายที่ไม่ได้ติดใน top 5 ค่ะ ลำดับที่ 7 ได้แก่จระเข้ค่ะ จระเข้เป็นสัตว์กินเนื้อที่น่ากลัวมากเวลาที่อยู่ใต้น้ำ โดยเฉพาะจระเข้ที่ตัวใหญ่ๆ ตัวโตๆ ตัวโตเต็มวัย อันนี้เนี่ยน่ากลัวจริงนะ เพราะว่าฟันของจระเข้เนี่ยนะคะ มีแรงกัดที่สูงมาก แต่ถึงอย่างนั้นค่ะ จระเข้เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นสัตว์ที่รักสงบนะคะ ปกติแล้วตามธรรมชาติเวลาที่จระเข้เนี่ยเผชิญหน้ากับมนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เขาจะเลือกหนีมากกว่าที่จะจู่โจมค่ะมันก็มีบางเคสเกิดขึ้นนะที่จระเข้แบบว่าง่ำลงไปใต้น้ำ คือเรารู้กันอยู่ว่าวิธีการฆ่าเหยื่อของจระเข้เนี่ยเขาจะงับลงไปใต้น้ำเนาะแล้วก็กดน้ำให้เหยื่อเนี่ยตาย เรานึกถึงมนุษย์ที่โดนจระเข้จู่โจมโอ้ยกว่าจะตายทรมานนะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะจระเข้เนี่ยก็ยังเป็นสัตว์ที่สังหารมนุษย์ไปเยอะอยู่ดีนะคะ เฉลี่ยแล้วต่อปีเนี่ยจระเข้จู่โจมแล้วก็ทำให้มนุษย์ตายเนี่ยถึง 1,000 คนต่อปีเลย ซึ่งบางคนโดนจระเข้จู่โจมแล้วไม่เขาเรียกว่าไงอ่ะไม่ได้เป็นอาหารจระเข้ก็มีนะคะ แต่ว่าบางคนเนี่ยก็กลายเป็นอาหารจระเข้ลงไปอยู่ในท้องของจระเข้เรียบร้อยค่ะ ถือว่าเป็นสัตว์กินเนื้อที่น่ากลัวแล้วก็อันตรายอยู่ดี ต่อไปค่ะลำดับที่ 6 ลำดับที่ 6 เนี่ยได้แก่แมงป่องค่ะ จริงๆแล้วแมงป่องที่เราเห็นว่ามันตัวเล็กๆเนี่ยนะคะพิษของมันหรือว่าความอันตรายของมันเนี่ยไม่ได้เล็กตามตัวเลยนะ เพราะว่าบนโลกใบนี้เนี่ยมีแมงป่องหลายชนิดที่มีพิษร้ายแรงค่ะ แล้วมันก็ดันมีกระจายตัวอยู่เกือบทุกที่บนโลกใบนี้เลยนะ บางทีมันอาจจะอยู่ในบ้านของเราในสวนของเราหลังบ้านของเรา หรือแม้แต่ในรองเท้าของเราเองค่ะด้วยเหตุนี้แหละมนุษย์อย่างเราเนี่ยก็เลยได้เจอกับเจ้าแมงป่องเนี่ยได้บ่อยๆค่ะ โดยเฉพาะในต่างประเทศนะคะ อัตราที่แมงป่องเนี่ยได้ทำการสังหารมนุษย์ไปเนี่ยต่อปีแล้วนะ เขาเฉลี่ยออกมาเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,300 คนต่อปีค่ะ ลำดับต่อไปลำดับที่ 5 ค่ะ ลำดับที่ 5 เนี่ยเรียกได้ว่าฆ่าชีวิตมนุษย์ไปเยอะพอตัวเลยค่ะลำดับที่ 5 ได้แก่มวลเพชฌฆาตค่ะ จริงๆแล้วบ้านเราไม่ค่อยคุ้นกับชื่อนี้สักเท่าไหร่เนาะ มวลเพชฌฆาต แต่ว่ามันเป็นสัตว์ที่อันตรายนะคะ มันไม่ใช่แบบว่าย่อยๆเลยนะ ไอ้เจ้ามวลเพชฌฆาตเนี่ย เพราะว่ามวลเพชฌฆาตเป็นพาหะนำเชื้อโรคชนิดหนึ่งมาสู่มนุษย์ค่ะ ทำให้มนุษย์เนี่ย ตายซีแหงแก่นั่นเอง ซึ่งโรคนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าโรคชากาสค่ะซึ่งอาการของโรคเนี่ยมันจะเปลี่ยนแปลงไปตามระยะเวลาของการติดเชื้อ ซึ่งผู้ป่วยส่วนใหญ่เวลาที่โดนกัดมาแรกๆเนี่ยนะคะ พวกเขาจะยังไม่มีอาการใดๆปรากฏขึ้นค่ะ จนกระทั่งเวลาเดินทางเข้าสู่ 8-12 สัปดาห์ค่ะ อาการของโรคเนี่ยก็จะเริ่มมีมาให้เห็นค่ะ 30-40% ของผู้ป่วยที่ถูกกัดเนี่ยนะคะ จะมีสภาวะแทรกซ้อนค่ะ ซึ่งสภาวะแทรกซ้อนตรงนี้แหละ จะทำให้ผู้ป่วยเนี่ยถึงแก่ชีวิตหรือว่าถึงแก่ความตายได้ และเจ้ามวลเพชฌฆาตเนี่ยนะคะ ก็ถูกพบมากในอเมริกาและก็ทวีปยุโรปค่ะ ในประเทศไทยเนี่ยยังไม่พบเชื้อที่เกี่ยวกับเจ้ามวลเพชฌฆาตตัวนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ดีค่ะ คนที่จะต้องเดินทางบ่อยๆอะเนาะเดินทางไปอเมริกาเดินทางไปยุโรปเนี่ยก็ควรที่จะระวังตัวไว้ด้วยนะคะ อย่าไปถูกเจ้ามวลเพชฌฆาตตัวนี้กัดเอาล่ะ ต่อไปค่ะ ลำดับที่ 4 ได้แก่สุนัขค่ะ หรือว่าน้องหมาเนี่ยแหละ น้องหมาเนี่ยเป็นสัตว์ที่อยู่คู่กับมนุษย์มายาวนานมากๆเหมือนกันนะคะ แล้วก็มีสถิติการที่สุนัขทำร้ายมนุษย์จนถึงแก่ชีวิตเนี่ยก็สูงเหมือนกันนะ ถ้าเราดูข่าวในทุกๆปีเนี่ยนะคะ จะมีมนุษย์เนี่ยถูกสุนัขเนี่ยทำร้ายเนี่ยอยู่บ่อยๆครั้งเหมือนกันเนาะ ในต่างประเทศเนี่ยเขามีกฎหมายนะคะของบางประเทศนะ ที่ห้ามเลี้ยงสุนัขพันธุ์ดุค่ะ เพราะว่าจะมีอัตราสูงที่สุนัขเหล่านั้นเนี่ยจะทำร้ายเจ้าของที่เป็นผู้เลี้ยงได้ บางคนเนี่ยนะคะถูกสุนัขทำร้ายแต่ว่าไม่ได้ถึงกับชีวิตก็มีเหมือนกันค่ะ แต่บางคนเนี่ยถูกสุนัขจู่โจมจนทำให้ถึงแก่ความตายเนี่ยก็มีเกิดขึ้นมาแล้ว แล้วสิ่งที่จะตามมาหลังจากที่ถูกสุนัขกัดหรือว่าถูกสุนัขจู่โจมเนี่ยนะคะ ก็คือโรคพิษสุนัขบ้าค่ะ มีหลายๆเคสบนโลกใบนี้นะคะที่ตายหรือว่าเสียชีวิตเพราะว่าโรคพิษสุนัขบ้าที่มากับตัวสุนัขเอง เพราะฉะนั้นน้องหมาเนี่ยก็เลยมาติดอยู่ในลำดับที่ 4 ค่ะ ที่มีอัตราการฆ่าคนสูงถึง 50,000 คนต่อปีค่ะ ลำดับถัดไปลำดับที่ 3 คืองูค่ะ บนโลกของเราเนี่ยมีงูมากมายหลายชนิดเลยนะคะที่มีพิษ แล้วพิษเพียงแค่หยดเดียวเนี่ยก็สามารถที่จะฆ่าผู้ใหญ่คนหนึ่งได้แบบว่าสบายมากๆเลยค่ะ ที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ งูบางชนิดเวลาที่มนุษย์เนี่ยถูกกัดไปแล้วเนี่ยพวกเขายังไม่มีเซรุ่มที่จะมาช่วยเหลือชีวิตค่ะ นั่นก็เลยเป็นข้อเสียนะคะที่ทำให้มนุษย์ส่วนใหญ่เนี่ยเสียชีวิตเพราะว่าถูกงูกัดค่ะ แต่ก็มีมนุษย์หลายๆคนนะคะที่เสียชีวิตเพราะว่าถูกงู ชนิดอื่นที่ไม่ใช่งูมีพิษเนี่ยทำร้ายหรือว่าจู่โจมนะคะ อย่างเช่น งูเหลือมงูหลามที่เป็นงูที่แบบว่ามีพละกำลังเยอะๆอะค่ะ เขาจะใช้พละกำลังของเขาเนี่ยในการบีบรัดเหยื่อไม่ใช่ใช้พิษนะคะ งูมีพิษเนี่ยก็ทำให้มนุษย์เนี่ยเสียชีวิตได้เหมือนกัน ส่วนงูที่ไม่มีพิษมีพละกำลังเหลือล้นเนี่ยก็สามารถที่จะทำให้มนุษย์เนี่ยเสียชีวิตได้ไม่แพ้กันเลยค่ะ สถิติเฉลี่ยต่อปีที่งูทำให้มนุษย์เสียชีวิตเนี่ยนะคะก็คือ 103,800 คนต่อปีค่ะ ลำดับที่ 2 ลำดับถัดมาเนี่ยนะคะ ได้แก่มนุษย์ค่ะ จริงๆแล้วข้อนี้เราไม่ต้องพูดอะไรกันเยอะเนาะ มนุษย์เนี่ยจัดว่าเป็นสัตว์ชนิดหนึ่งบนโลกใบนี้เหมือนกัน เป็นสัตว์สังคมที่สามารถคิดวิเคราะห์แยกแยะไตร่ตรองได้ดีค่ะ แล้วมนุษย์เนี่ยก็มีอัตราการฆ่ามนุษย์ด้วยกันเองเนี่ยที่สูงมากๆเช่นกันนะคะ เฉลี่ยแล้วต่อปีเนี่ยประมาณ 400,000 คนเลยค่ะ อันนี้เนี่ยนับจากการฆาตกรรมอย่างเดียวเท่านั้นนะคะ ไม่ได้นับเคสอื่นเลยนะ ไม่ได้นับพวกสงครามอะไรแบบนี้นะ เกิดจากการฆาตกรรมอย่างเดียวเลย สูงถึง 400,000 คนต่อปี และลำดับถัดไปลำดับสุดท้ายค่ะ ลำดับที่ 1 น่าจะมีอยู่ในใจของใครหลายๆคนเนาะ ลำดับที่ 1 ได้แก่ยุงค่ะ ยุงเนี่ยเป็นเจ้าตัวร้ายเลยนะคะ ที่ฆ่าชีวิตมนุษย์ไปสูงมากๆค่ะ เนื่องจากว่ายุงเนี่ยนะคะเป็นพาหะนำโรคชั้นดีเลยค่ะ พอยุงมากัดเราแล้วเนี่ยเขาจะนำเชื้อโรคต่างๆมากมายเข้าสู่ร่างกายของเราด้วย โรคยอดฮิตเลยเนี่ยที่ทำให้คนในประเทศไทยเนี่ยเสียชีวิตมาเยอะมานักต่อนักแล้วเนี่ยก็คือโรคไข้เลือดออกนะคะสาเหตุเนี่ยก็มาจากการถูกยุงกัดเนี่ยแหละค่ะ นอกจากนี้เนี่ยก็ยังมีโรคอื่นๆด้วย รวมไปถึงโรคติดต่อด้วยนะคะ ก็สามารถที่จะมากับยุงได้เหมือนกัน สถิติต่อปีที่ยุงฆ่าชีวิตมนุษย์หรือว่าสังหารมนุษย์ไปเนี่ยอยู่ที่ 25,000 คนต่อปีเลยค่ะ เพราะฉะนั้นลำดับที่1เนี่ยยกให้ยุงเลยนะคะ มันเป็นเจ้าตัวร้ายจริงๆเลยนะ และนี่นะคะก็คือ 10 สัตว์โลกค่ะ ที่ฆ่าชีวิตหรือว่าสังหารมนุษย์ไปเยอะมากที่สุดในโลกนะคะ คลิปนี้เนี่ยโอทำขึ้นมาเพื่อเป็นสาระความรู้เท่านั้น โอไม่ได้มีเจตนาที่จะด่าทอหรือว่ากล่าวหาบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ถ้าหากว่ามีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดประการใดทางโอ และก็ทางช่อง Shanks Story ต้องขออภัยมาในณที่นี้ด้วยค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยโอจะต้องไปแล้วขอตัวนะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปหน้าจะเป็นอะไรโอฝากเพื่อนๆติดตามด้วย Take care ดูแลสุขภาพนะคะ See you next time ค่ะ บ๊ายบาย